เอ้ย ข้างนอกกับฝนตกฝนตก สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็ฝนตกตามเคย <laughs> โมมีหยังโอ้ยเนาะ ชีวิตอยู่ต่างประเทศ มีแต่แบบนี้แหละ โมหนาวกับฝนตก ฝนตกข้างนอกเราก็มาทำอะไรกันข้างในนะ โอ้ยเนาะ อุตส่าห์จัดสวนบักงมบักงาม ว่าสิได้ออกมานั่งแบบ นั่งข้างนอกนะก็ได้บรรยากาศประมาณนี้เนาะก็บ่ได้ซ้ำแม่พี่น้อง ฝนก็ตกตลอดนะคะทุกคน ตกตกตก ตกไปแต่มื้อทำงานอย่าตกเด้อเพราะว่าไปทำงานลำบากเด้อถ้าฝนตก สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK Channel นะคะ วันนี้ก็ก่อนจะไปทำงานเนาะข้างนอกฝนตกนะคะทุกคนข้างนอกฝนตก ก่อนที่จะไปทำงานหวึ่งก็เลยแบบเออมา มาออกกำลังกายเนาะเพราะว่าบางคนบางคนพูดมาว่า เออทำไมแบบเอิ่ม รักษาหุ่นยังไงอะไรประมาณนี้นะ <laughs> คือไปทำงานหวึ่งก็จะเดินไปนะคะทุกคนไปทำงานก็เดินไปเนาะบางวันก็ เดินบ้างวิ่งบ้างนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยอืม ก็เลยแบบไม่ค่อยจะแบบอืม อ้วนเท่าไหร่นะ <laughs> แต่แต่ถ้าอ้วนก็จะลงที่ตรงนี้นะคะทุกคนถ้าอ้วนมากนะก็จะลงตรงนี้นะคะแต่แต่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไปทางอื่นเนาะทางที่อยากให้ไปแต่มันไม่ไปนะคะทุกคนมันจะมันจะลงแต่ทางนี้ที่ทางเดียวนะคะแต่หวึ่งเป็นคนผอมแต่ว่าหน้านี่แบบหน้าหน้าแบบ โหนกหน้าใหญ่มากนะคะ สร้างทำบ้านมา มาทำบ้านนะคะทุกคนจะมีเสียงนิดนึงนะ การออกการออกกำลังกายของหวึ่งคือต้นแขนนะคะหวึ่งจะให้ต้นแขนแบบ <laughs> ตรงนี้นะคือการใช้ดัมเบลนะคะทุกคนนี่คือดัมเบลของหวึ่งนะ หวึ่งจะใช้ ข้างละห้ากิโลนะคะทุกคน ข้างละห้ากิโลเนาะก็ พอดีเป็นสิบกิโลนะคะคือสองสองข้างนี้ก็เป็นสิบกิโลนะคะ คือก่อนจะไปทำงานก็จะแบบจะออกกำลังกาย ข้างละนะคะทุกคนข้างละข้างละยี่สิบเนาะ คือถ้าถ้ามีเวลาตอนเช้าก็ ทำทำก่อนออกไปทำงานนะคะทุกคนแล้วก็ หลังจากกลับมาที่ทำงานก็ จะ ทำอีกนะคะทุกคนมันก็เบื้องละ เบื้องละยี่สิบครั้งเนาะเราก็จะเอาขึ้นแบบนี้นะคะหรือว่าเราก็แบบจะเอามาด้านหลังแบบนี้นะคะด้านหลังแล้วก็มาขึ้นด้านหน้าแบบนี้เนาะ เพื่อว่าให้ได้กล้ามแขนนะคะทุกคน ส่วนขานะคะ ส่วนขาหวึ่งก็มีการออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่า wall pilates นะคะทุกคน wall pilates ก็คือเนาะ ก็คือการใช้ผนังนะคะทุกคน <laughs> การใช้ผนังเป็นตัวยึดให้เราเนาะ เวลาเราออกกำลังกายบริหารนะคะ ด้านหน้าท้องนะคะทุกคน คือแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการออกกำลังกายใช้ผาออกกำลังกายยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ส่วนมากหวึ่งไม่ได้ไปจิมนะคะทุกคน คือจิมนี่คือหาหาเวลาไปยากมากเนาะ ก็แค่ออกกำลังกายอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่า <laughs> ไปจิมเคยเสียเงินแล้วนะคะทุกคน เสียเงินไปโดยที่ไม่ได้ไปจิมนะคะ ตอนนั้นเป็นสมาชิกของจิมเนาะ แต่จิมก็คือที่ที่ออกกำลังกายนะคะทุกคน แต่แต่เราเป็นคนทำงานก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็เราก็มีครอบครัวที่จะต้องดูแลด้วยนะ คือแบบเออบางทีหวึ่งมีลูกสองคนนะคะ ลูกสาวสองคนกำลังเป็นวัยรุ่นเนาะ เขาก็มีกิจกรรมตอนเลิกเรียนเนาะ หลังจากหวึ่งเลิกงานมาก็ไปรับไปส่งเด็กนะคะทุกคน ก็แบบไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็เลยแบบอาศัยผาบ้านนะคะ ออกกำลังกายเป็นที่ยึดนะคะ แล้วก็เรียนเรียนรู้จาก YouTube ด้วยเนาะ แล้วก็วิธีเราออกกำลังกายก็แบบจะเกร็งหน้าท้องหน่อยนะคะทุกคน คือช่วงนั้นหวึ่งจะได้ต้นต้นขาแล้วก็แล้วก็ก้นด้วยเนาะ สะบั้นก้นด้วยนะคะ แล้วก็กล้ามหน้าท้องเนาะ ตอนนี้ก็ <laughs> จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ก็เลยแบบเออออกกำลังกายนิดหนึ่งนะ <laughs> ออกกำลังกายหนักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้อนแล้วก็จะได้ไปเล่นน้ำทะเลนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยแบบเวลาเวลาไปเล่นน้ำทะเลมันก็จะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่มาวันนี้ก็มาออกกำลังกาย ส่วนมากหวึ่งออกกำลังกายก็แค่สองวันต่ออาทิตย์นะคะทุกคน สองวันต่ออาทิตย์นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นออกกำลังกายแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่งั้นก็ skipping rope นะคะ skipping rope ก็คือการเต้นเชือกเนาะ คือแบบนั้นนะคะ แล้วก็บางทีบางทีอยู่ที่เรือนครัวนะหวึ่งก็แบบออกกำลังกายแบบบริหาร อ่า แบบ การเต้นแบบแอโรบิกอะไรประมาณนี้เนาะ คือแล้วก็อาหารสำอาหารก็สำคัญเนาะ ส่วนมากหวึ่งเป็นคนไม่กินของมันนะคะ ไม่กินของมัน ไม่กินของหวาน อ่า แล้วก็ไม่ชอบกินเป็นพวกแบบน้ำอัดลมอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าจะกินก็เป็นแบบ อ่า น้ำผลไม้ปั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบ อาหารก็แบบออกจะแบบคลีนคลีนนิดนึงนะคะทุกคน แบบเป็นคนไม่กินจุกจิกนะคะ ถ้าจะกิน ถ้าจะกินแบบเป็นอาหารพืชผักอะไรแบบนี้ประมาณนี้หวึ่งจะแบบเป็นคนกินอาหารแบบนั้นเยอะมากเนาะ ผักสดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าแบบถ้าเราอายุเยอะแล้วเนาะ แล้วก็เคยมีเด็กมาก่อนนะ การออกกำลังกายมันจะ ลดน้ำหนักมันจะยากมากเนาะ หวึ่งเคยแบบเคยอ้วนมาก่อนนะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่าอ้วนอ้วนจนอ้วนอ้วนแบบนี้มันไม่ไม่นะคะ คือแบบ เคยอยู่ตรงที่ห้าสิบกิโลมาก่อนนะคะทุกคน ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดกิโลเนาะ แต่แบบมันจะออกตรงที่ ท้องและก็หน้ามากกว่านะคะ มันไม่ไปส่วนอื่นในร่างกาย <laughs> แล้วก็ต้นขานะคะ หวึ่งก็เลยแบบเออพอดี อ่ามาช่วงหนึ่งเนาะ หวึ่งก็เลยแบบมาปรับการกินอาหารของตัวเอง แล้วก็การออกกำลังกายเนาะ แล้วก็หวึ่งก็ดื่ม หวึ่งดื่มกาแฟ แต่หวึ่งดื่มกาแฟดำนะคะทุกคน ดื่มกาแฟดำแล้วก็ใส่น้ำผึ้งแค่นั้นนะคะ ไม่ได้กินแบบ นมก็ไม่ได้ค่อย ดื่มเท่าไหร่นะคะ แต่แต่ควรจะดื่มนมนะคะ เพราะว่าอายุเยอะแล้วเนาะ มันก็สำหรับกระดูกนะคะ แล้วก็แคลเซียมนะคะทุกคน ตอนนี้ก็แบบเออออกกำลังกายต้นขานะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมหวึ่ง BK Channel นะคะ นี่คือการออกกำลังกายในร่มนะคะทุกคน วันฝนตกเนาะ ขอบคุณมากนะคะ
กระเทียมมะเขือเทศนะคะทุกคน ลงไป อาหารค่ำของหวึ่ง BK Channel ง่ายง่าย หอมเชียว หอมมากนะคะทุกคน ได้แล้ว ยอบยอบแล้วนะคะทุกคน ยอบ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 แล้วเด้อยอบลงยอบลงแล้วเด้อ โอเค
เดี๋ยวเอาไข่ลงนะคะทุกคน ทีนี้เราก็มาตีไข่นะคะ ไข่ไข่ไม่รู้นะ ตีจนแตกเลยนะ พอไข่แตกนะคะทุกคน ก็เอามันลงนะคะนี่ อาหารค่ำนี้ของ หวึ่ง BK Channel นะคะ หอมหวนชวนกินเลยนะคะ เดี๋ยวนี่ หอมนะคะทุกคน โอ้ยหอมมาก หอมมาก ถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะทุกคน นี่ ไข่ spinach cherry tomato กินนะคะ อร่อย อร่อย